นะครับ ได้ ปีละ ไปไหนบ่ได้ก็เลยเขาก็คือกักตัวอยู่บ้านกันเลยไปขายครับงานกระป๋องมันมันเยอะ ก็เลยเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก่อนที่แรก
เอาลงรถไปลงรถเดี๋ยวเขารถ ครับ ภรรยาคนนั้นนะ
ห้องน้ำ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ไม่ไม่จะสีจะจะสด
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นกะ
ครับ
พยายาม
เป็น ครับอยู่ที่ที่พุ่นที่ว่าศูนย์ศาลาหมู่บ้าน มันมันมีปัญหาอย่างบ้านเรา คือผ่านหมดอะ เป็นบ้านเสร็จแล้วกระป๋องมันเหลือก็เลยเอาเป็นที่ขาย นี่ก็เก็บของเก่ามา เก็บมา เอากระจก
ใช่ได้ค่ะ
เอาลำโพง ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนที่โควิดกำลังระบาดหนักๆนะครับ ก็พอดี เป็นประธานกลุ่มอสม ของหมู่บ้านนะครับ ก็ได้เป็นแกนนำ นำอสมเป็นคัดแยกขยะ ครับรีไซเคิลเนาะ ก็กระป๋องมันมีเยอะ ก็เอาไปขายก็ได้บ่กี่ตังค์เนาะคิดเป็นเงินก็ได้บ่เยอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นสิ่งของ ประดิษฐ์จากกระป๋องนะครับ ก็เริ่มแรกก็เอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะอย่างนั้นนะ ก็ทำมาเรื่อยๆก็ เก็บสะสมไว้ มันได้เยอะ <laughs> ก็มีไอเดียละคิดว่าน่าจะทำสร้างบ้านได้นะครับ ก็พอดีสถานการณ์โควิดมันระบาดไปทำงาน นอกพื้นที่บ่ได้ก็เขาเพิ่งอยู่บ้านก็ ก็เลยเอากระป๋องมาทำเป็นบ้าน ก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณกึ่งเดือนครับ
เราใช้กระป๋องไปกี่กระป๋องครับเนี่ยทั้งหมด
ก็ใช้กระป๋องไปทั้งหมดหก หกพันกว่าครับ หกพันกว่าป๋อง
แล้วเราคิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าคิดเป็นเงินที่ซื้อกระป๋องมานี่ก็ ประมาณสองพันกว่าบาท แนวคิดที่ว่า เอากระป๋องมาสร้างบ้านเนาะก็เพื่อว่า เพื่อช่วยกันลดโลกร้อนภาวะโลกร้อนแล้วก็ กระป๋องที่มันทิ้งตามข้างถนนนี่ครับเห็นมันมีเยอะเนาะ ก็เอามาคิดเป็นสิ่งของที่ประดิษฐ์จากกระป๋องมันมันสามารถแปรรูปได้หลายอย่างนะครับ ทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ สร้างบ้านก็ได้ครับ ก็บ่อยากเห็นกระป๋องอย่างต่างๆที่เขาทิ้งตามข้างถนนแล้วมันบ่มีค่านะครับ ก็เลยเอามาคิด แปรรูปเป็นมันมีมูลค่าครับ นี่เป็นนมกาหมี สร้างเป็นบ้านได้ ได้จริงและอยู่จริงได้นะครับสามารถใจรับนอนได้นะครับ เรามีห้องนอนมีห้องน้ำ
ครับอะไรนะห้อง
ก็
อะไรนี่เขาทำเอง
ทำเองครับ ทำเองแล้วก็ แอร์ก็เป็นห้องแอร์
อันนี้ฐานระบบระบบเปิดได้ก่อน